สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้
ไหนหลับท่านหอด
มี คนมาชมสวนก็เลยสิพาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่งนำเราอยากเห็นต้นมักทุเรียน
เออ
ร้านเคยเพิ่น พ่อใหญ่ป่องสุดโทเรามา ยามมาเบิ่งสวนนำ สวัสดีจ้า
พอปลูกสิบห้าต้น
สิบปลูกสิบห้าต้น
เออ แล้วว่าหกหกเมตรถึงหกเมตรทั้งตัว
ที่ บ่ โอ้เพิ่นเลยอยากมาเบิ่งทุเรียน
เออยังไม่เบิ่งว่า
ของข่อยพี่น้อง
เออ
ของเราปลูกอยู่หลังบ้านบ่
เออล้างบ้านนะไปเบิ่งเลยนะ
เออเดี๋ยวจังสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
ทั้งล้างอยู่
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
เก้าสิบแล้วล่ะ
เก้าสิบบ่ปีนี้
เออ
โอ้ ปี
แปดแปดไม่ได้แปดแปด
เออ
แปดแปดก็เก้าสิบแล้วเนาะ
บ่แม่นแปดแปดกับสิแปดสิบเก้า
แปดแปดแปด แปดสิบเก้าเนาะ
เออ
แปดสิบเก้าเลย
<laughs> ปีที่แล้วถ่ายคลิปเราเฮ็ดสวนอยู่
เออ
มาทั้งพี่
เออไป
มา เดี๋ยวสิพายาง
ไปไปเบิ่ง
เบิ่งอายุเราสิเก้าสิบแล้วพี่น้องเรายังอันปลูกบักทุเรียนไว้กินอยู่
อยากเบิ่งเว้ย แต่มันเลยนะเก้าสิบมันเลยนะ
เก้าสิบเลยแล้ว
แปดสิบเก้าสิบมันเลยนะ
<laughs>
แลทันมันไปแจ้งไหม
โอ
จะกี้ไหม
้ บ่
เออ ไปแจ้งแลนหันไหม มันนั่นอยู่วันย่างจะกี้
เออ
มนน้ำมองไปเปิดแบกเบิดผ่าแพร่พอแล้วว่ะ
เออ
ไปแจ้งมึงแล้วว่ะ
อ่า คนส
มึงแลแลนหันแล้วว่ะ
คนสมัยตะกี้ถ้า
เขาว่า ให้แลนหันจังมันบ่ได้เพิ่นว่า
บ่จะคอยไปแจ้งเกิด
ยังไม่แลกเกิน
<laughs>
โอ้
แสดงว่าบวกสองสามปีผุนเนาะ อายุจริงในใบเกิดกับ
อายุ
เออ
อายุมันได้ไม่เกิดแต่มันบ่เห็นนี่ไม่เกิดยังมันบ่ฮู้จักเก็บบ่ได้เก็บไว้
อายุในใบเกิด บ่ เออ
โอ้
ปลูกกำลังงามอยู่สองต้น
แต่ว่ามันเลยอ่ะนั่งเข้าเช็ดมันเลยแล้ว
บ่
ความชน พระชนได้ที่เราโอ้ยเจ้ามันเลยละมันว่า
เออ นี่เด้ นี่มักทุเรียน
โอ้
งามบ่
งามแล้วเว้ย
บ่
เพราะกูก็ดำปื้อเลยเดียว
เออ
หัวสีงามอยู่อันเขาว่าว่าลิ้นเจ้ามันดีแห้ง
เออ
นี่จะพุ่นขี้ข้วยตะกี้นะข้อข้วยเขา
โอ้แมน
ข้อไก่อีก
อืม
ดำปื้อเลยเดียวเห็นไหม
เออ
แต่ว่าอยากมาเบิ่งมันก็สิขึ้นจังสี่ร้อยเนาะ
แมน
เออ
ถ้ามันบ่มีแนวงามมันขึ้นได้
แต่ว่าหกเรื่องละทั้งทั้งนี้นะหกเมตรอยู่
บ่
เออหกเมตรอยู่พุ่นทั้งพี่กัน หกเมตรอยู่
โอ้
สามแถวไหม
หกคูณหกก็ได้
เออ
คิดว่าขึ้นได้อยู่ดอก
นอกหัว
เออหกเมตรคูณหกเมตร
เออ
บางสวนเพิ่นก็หกคูณหกได้เพิ่น
เออ
อัดใส่เลยคือกัน
<laughs> ถ้ามันอันนี้ละการแนมเห็นเว้ย
เออ
เอาไว้ที่ละบานถ้ามึงถ้ามึงก่อนแน่วะ
เออ ปลูกโดนละบ่ของเจ้า
ครับ โอ้ยปลูกใหม่ๆร่าง
ติดละบ่
ติดแล้ว
อ๋อ ไปเบิ่งอยู่ไสคืออยากปลูกหมากทุเรียน
ฮะ
ไปเบิ่งอยู่ไส
มันออกในโทรทัศน์ต้นเดียวเลยเป็นเงินเป็นแสน
บ่
อุ้ย
โอ้ ก็เลยอยากปลูก
แล้วบางหมากมันพูด
<laughs>
ไปปุ่มด้วยหมากมันไหม
บ่
เขาเห็นแต่เมืองไหม
อืม
มันมันเบาเล่นแล้วมันเบาลีเฮียงเพราะว่าเขาไม่สัวอะไรพี่ใหญ่เหมือนกัน
โอ้
แม่นของเขาเลยว่า
เฉพาะเราอยากปลูกพี่น้องอายุเก้าสิบแล้วนะยังอยากปลูกทุเรียน
ว่ากูปลูกกูปลูกตะกี้อยู่นั่นโอ้ยกูเอาเงินแล้วตะกี้เออ
นอที่บักหลายมันนอบ่ฮู้บ่ฮู้เบิ่งโทรทัศน์แม่นบ่แต่กี้
โอ้ย บ่ได้เบิ่ง
<laughs> กำลังเบิ่งเขาเฮ็ดให้เบิ่ง
เออ แต่ว่าสิขึ้นหรอก
เออ
มันสิขึ้นหรอกโอ้
เออ อันนี้
เบิ่งงานหน่อย
ปีกัวกัวนี่
เออ
กรกฎานี่สิถึงสองปี
เออ
มิถุนากรกฎาเดือนหน้านี่ละ
เออ
ต้นสี่สี่เมตรแล้วล่ะพี่น้อง
เอาไม้ใส่จังซี่แล้วกูก็ได้เอาไม้ใส่
อืม
ไว้มันนี่นะ โอ้มันก็สิจังซี่ละละเบิ่ง
เออ นี่มันมีแนวงามมันเลยบ่ออกกิ่งทางนี่
ทั้งไหนงำ
แต่กี้มันมีข้างอันดอกขจรอยู่นี่ ก็เลยม้างออก
บอก โอ้ยมากออกแล้วไว้ยัง
เออ อันใดมันงามก็เริ่มม้างออก
มากูขวดกูบักสิมันเลยกูขวดนะ
บ่
เออ ยังจนม่วงนะหัน
เออ ปลูกพันธุ์ใดล่ะ
ฮะ
ปลูกพันธุ์ใด
แล้วพันหนังแล้วโมโหโมโหแต่พันหนังล่ะบังรถ
แน่ บ่ฮู้คือบ่เบิ่งในโทรทัศน์เขาปลูกพันธุ์หยังเขาได้เงินต้นละแสน
โอ้ยเบิ่งกระมงซื้อนี่ล่ะ
บ่
เออ
ปลูกพันธุ์หมอนทองเด้อคนกินดี
แต่ว่า เออบางบางโลนมันมันท้องกันละบางโลนมันว่าเออ
บ่ เออเออหมอนทอง
เขาเอาแล้วบางโลนได้ร้อยหนึ่ง
ซื้อต้นต้นมาต้นละร้อยบ่
เออคนละร้อย
โอ้
มัน เทแดงมันขายแปดร้อย
เออ เดี๋ยวจังสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งสวนพ่อใหญ่ป่อง ปู่ป่องเล่าอัน มักปลูกเนาะ
เออ
อยู่หน้าบ้านยังปลูกบ่เดียวนี่
บอ
ฝนมาแล้วเนาะ
เออ
น้ำท่วม
มาปลูกหรอก มันไล่หมด
เออ นี่ต้นหนึ่ง
เฮ้ย
พี่
โอ้ยน่ะเดี๋ยวนะ
เออ บ่ต้องปลูกหลายดอกปลูกสสองต้นก็พอได้กิน
โอ้ยของกูพ่วงทำกันเหรอ
อืม เออ
เออทำกันนะนะ
เออ
ว้าบอกบอกบับบับบับขึ้นมาเว้ย
พอ
แต่เมื่อคืนมันก่อน
ให้มันถึงมังกร
เออ
เออ
มันก็สิบ่ถึงกันไปไหนหรอกกูว่าเนาะ
เออคอยนี่
ทำนี่ละนะทำนี่ละ
อืม
เออหกเมตรนี่ละหาแมนหกเมตรเนี่ย
ที่มันหน่อยมันก็ก็อยากปลูกเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใด
อยากปลูกหลายนี่ล่ะ
<laughs> เหลือต้นละสองงาก็เอา
แต่ว่าหลายอยู่ที่อยู่ให้หลายอยู่มันหัก บ่อยากไปเฮ็ดได้อยู่ให้หรอกมัน
มัน
แก่โตแล้ว
แก่ตัวแล้วเทิงสิไปลงทุนน้ำเนาะ
เออ เออนั่นที่จังหวะ
เทิงสิไปเฮ็ดต้องไปเฝ้าได้
เมื่อกี้บ่ให้ไปเลยบ่ให้ไปเฮ็ดดอกเท่าเท่าเอาละซ้ำนี่นะ
เออ จ้ะ <laughs> นี่ต้นหนึ่งบางเนี่ย
โอ้
แนมปลูกไม้ได้ว่าม่วนนี่มันงามกับปลูกไม้
เออ
นี่ ก็สิเอากอไผ่ออกหลายบาทนี่
เออ
กอไผ่ตัวนี้ออก
ตัวออกหมดเลยก็ไผ่ก็ได้
อืม
มันยั่งเลย มันนั่งดับปื้อเลย
มัน โอ้ยเดี๋ยวอยากไปเบิ่งอยู่
เออใบใหญ่ได้หลังใบใหญ่ได้ใบ
บ่
เออ
อืม
ต้นต้นมันเกิด เรา แดนที่สอนนะ
อืม
มีแต่ใบใหญ่นะ
นั่นติมันสมบูรณ์
เออ
แสดงว่าเราใส่ใจดูแลดีปลูกหยังก็ได้ผักเราคือกัน
บอย กูก็ กูก็ฉีดอะไรนะฮอร์โมน
ฉีด ฉีดฮอร์โมนพร้อมโอ
เออฉีดฮอร์โมน้ฉีดเออ
หูฮอดฮอร์โมน
มันโอ้ยเพราะมันแตกรีบแล้วนอมันนะ
บ่
หย่อนนะ
โอ้
เออ
เขาท่าอยู่กัน
มันหล่นแล้วฮอร์โมนให้ก็ถุงมันพ่ายฉีดเลย
บ่
โอ้โห
ห่วยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเดี๋ยวสิไปเบิ่งงานนำ
เออ
มื้อนี้เพิ่นมาเบิ่งทุเรียน
เออกูมาเบิ่งแล้วน่ะมาเบิ่ง
แม่ต้อยเออ คือบ่จะว่าเป็นตลอดบ่นี่
โอ้ย
แต่ได้กินบ่
มันก็ได้กินนะนะถ้าเบิ่งเรื่องเขาบ่เชื่อ
บ่
แต่ว่ามันก็บ่ดกบ่เที่ยงมันต้นละหน่วยสองหน่วยมันทีหลายแล้วว่ะมันว่าแต่ว่ามากอยู่พี่อ้ายว่า
โอ้ถามมันที เออเออ
มันบ่คืออยู่ แต่มันต้น ใหญ่ๆนั่นบักขนาดเลยมันมากเลยห้วย
อืม
โอ้ย มันหน่อยเด้อมอว่ะ
เออ
แต่จะเอาไว้ใกล้ๆเลยจะส่วนใกล้แล้วบาทแปดเมตรพุ่น
บ่
หรือเก้าเมตรบุญ
<laughs> เอาไปไก่หมู่บ่
อยู่ อยู่ตรงนอกหมู่พี่เออ
เออ
กำลังติดเนี่ย
เออ
โอ้ยมันจะใบใหญ่เลยน่ะ
อืมกล้วยกระสุกคาเครือแล้วพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงใส่พ่อใหญ่ชัยตัด
เออ ลูกกระบากแล้วเว้ย
เออ
พวกตัดแม่งถึงหมด
เออ
ตัดปลูกกัน
นี่ต้นหนึ่ง เนี่ยนี่ต้นหนึ่งกับปลูกใหม่คือกัน
น่ะ เออมัน มันก็สิขึ้นจังซี่แหละของกูก็ได้เนาะ
เออ <laughs>
แต่ว่าสูงแล้วนะนางต้นมันสูงอยู่
บ่
เออ มันทำประทันได้แห้งนะ
เออ
โอ้มันก็ปลูกไรพอได้กินอยู่ร้อน
ดู อืม
มันได้เงินได้ดังต้นเดียวแล้วได้เป็นแสนด้วยโอ้ย้
อุ ย
เออ มาขับแต่แล้วก็จะว่ากูจะปลูกนะ
<laughs> เออ นี่
หาปีของเที่ยงเนาะ
แม่นหาปีได้กิน
เออเขาบอกว่ามาเขาเป็นสมบูรณ์นี่หาปีเสียมากูมาโลด
อืม มีบักนาวกินบ่
ฮะ
บักนาวมีกินอยู่บ่
บ่แล้ว
นี่สิเก็บให้
เออ
นี่หน่วยหล่นมันมันสุกจนมันหล่น
เนาะ
เออมันน้ำหลายหลายได
ของกู ของกูก็เป็นเขาทานใต้หินจ่อย
นั่น
เอาละนะ เอาไปขายมึง
บ่ได้ขายดอก เอาไว้กินน้ำไว้แจกพี่น้อง
บอก
นั่นหน่วยหนึ่งทั้งนั้น
เอาละเนี่ย
อู้หน่วยหนึ่งมันหล่นลงทางเออนั่น
มันหล่นบ่
เอาไว้ให้มันหล่นมันจังน้ำดีแห้ง
เออน้ำน้ำลายนี่เลย
น้ำหลายมันสุก เออ
ไม่สุกเว้ย
อืม
นี่ก็มาไปแล้ว
บักนาวคือกัน
โอ้
คนละพัน
เออคนละพัน
ตัวนี้พันหน่วยใหญ่บ่มีมะไนตัวนี้
บ่
เออ สวนข่อยโหกโหกแหม
โอ้ยกูแฟนเลยนะกู
อู้เราดูได้พี่น้อง
แล้วมึงเรื่องไม่เชื่อไหม
เออ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเด้อ
เนี่ย น้ำมันมีเลย
พาพี่น้องลูกหลานทาง YouTube ไปเบิ่งเด้อ
เออ
เออเออ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ขอบคุณปู่ปัองเด้อที่มาเบิ่งสวนให้
โอ้ มัน มันมันห่าง
คลิปหน้าพอกันไหมจ้า
ห่างสำคัญนะนะห่างม้วนห่างสำคัญก็มี
จ้าจ้า
เออ แล้วก็รอ